ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ AtthaRose Channel นะคะ วันนี้รถก็จะมาทดสอบกล้องของตัว S ยี่สิบสี่ Ultra นะคะ เราจะ one day vlog ดูว่ามันจะอึดถึกทึนได้แค่ไหนนะคะ ตอนนี้แบตของรถนะคะอยู่ที่ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์เดี๋ยวเราจะมาดูนะคะว่าถ้าเราใช้ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย เราจะชาร์จไปกี่ครั้ง แล้วรถก็จะไม่เปิด power saving mode on นะอ๋อลืมบอก เดี๋ยวรถอาจจะมีdetail ข้างล่างนะคะว่าวิดีโอแต่ละวิดีโอเนี่ย เป็นกี่เฟรมโหมดอะไรยังไงนะ แล้วก็รูปด้วยแต่ว่าอยู่ดีสมองก็บ้อง อ๋อวิดีโอนี้เราจะไม่ปรับสีใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะ เราจะใช้สีแบบ natural light ทั้งนั้นเราก็จะปล่อยให้เป็นตามธรรมชาตินะคะ เพื่อจะดูคุณภาพของแต่ละโหมดว่าเป็นยังไง แล้วก็ audio เราก็จะไม่ใส่ไมค์นะ เราก็จะมาเริ่มกันเลยนะจ๊ะ vlog วันนี้ ไปดูกันว่าวันนี้เราจะทำอะไรกันบ้าง ดีนะไม่ได้อ้วนมาก โอเค ถึงแล้ว Costco Costco ก็จะ feel แบบแมคโครทุกคน Costco เป็นห้างใหญ่ของอเมริกา แต่ว่าแคนาดากับอเมริกาก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่ เดี๋ยวเราจะไม่ค่อยได้ถ่ายวิดีโอนะทุกคนว่าเพราะคนที่นี่เขาค่อนข้าง concern เรื่อง privacy เลือกยากจัง ได้มาแล้วดอกไม้ จอดรถไว้ไหนก็ไม่รู้จำไม่ได้ ก่อนถึงแล้ว เอางงงง สมาชิกงงนะคะ เราจะมากินของหวาน
มาตลอด
แล้วก็กาแฟ อ๋อเออเอาอะไรดีวะอืมฮะมีมาอีกเหรอ ตายแล้ว น้ำตาลตกเหรอ เงิน Y หนึ่ง x ว้ายลืม สาม x ห้า x สิบ x มากสุด ยี่สิบ x ตอนนี้เราใช้ดู Dual Mode เรามาเดินในวันนี้อากาศดีมากทุกคน เมื่อวานพายุลง
เมื่อวานไม่มองไป
ดูสิท้องฟ้าสีสดใสมากๆ ไอดูวิดีโอเนี่ยมันจะถ่ายได้สองแบบ ก็เราสามารถแบ่งฝั่งได้กล้องหน้ากับกล้องหลัง แล้วเราสามารถ save alone อ่ะอันนี้เรา save แบบสองโหมด ก็คือมันจะ save กล้องหลังแล้วก็กล้องหน้าแยก save เป็นแพลตฟอร์มเดียวก็คือเลือกให้มันรวมกันทั้งสองด้าน เนี่ยอย่างเงี้ยรถ split หน้าจอทั้งสองอันใช่ไหมคะ อ่ะ แล้วมันมีให้เลือกหลาย choice อยู่ อ่ะ
เออเท่ดีอ่ะ
<laughs> ของคุณพี่ก็ทำได้
ไหน
หรือว่าจะเป็นโหมดนี้ก็ได้
เอามันเปิดไฟ
คือไอ้ดูวิดีโอเนี่ยมันถ่ายได้แค่ สามสิบ frame per second ทุกคน
เดี๋ยววันหลังเรา วันหลังเราทำ
โอ้
ถ่ายใครไม่รู้
อ่ะอันนี้เราเลือกเราเลือกโหมดแบบ แต่ว่าถ้าเราเลือกมันจะลิงให้เลือกเฉพาะโหมด ระหว่างเลนส์ wide แล้วก็เลนส์ปกติแล้วก็ซูม ซูมเข้าซูมเอ่อแล้วก็ extra zoom ใช่ไหมอันตอนนี้เราเลือกระหว่างเลนส์ wide กับเลนส์ซูม หรือว่าเรา save อันเดียวก็จะเป็นประมาณนี้ เห็นแต่หลังพี่มงอะตอนเนี้ย
แต่ก็มีสีดำเหมือนกัน
นี่ไง
อุ้ยกล้องมันสดมากเลยทุกคน
ก็ดำไง
ผ่านมาครึ่งวันละ แบตเตอรี่ตอนนี้เหลืออยู่ที่ หกสิบสามเปอร์เซ็นต์นะคะ ก็ถ้าเลือกแบบ แปด เค อ่ะก็ได้แค่ สามสิบ เฟรม ไม่สามารถทำ slow mo ได้ แล้วก็ slow mo แบบ สองร้อยสี่สิบ อ่ะ มันได้แค่ Full เอช ดี ไม่สามารถทำ Ultra เอช ดี ได้ แสงตอนนี้ไม่ได้เปิดไฟไม่ได้มีอะไร ก็โอเคนะ แสงก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะทุกคน พาน้องหมาไปเดินดีกว่า โอเค มาชิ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 อ่าทุกคนตอนนี้โหมดกันสั่นนะคะ เดี๋ยวเราจะลองวิ่งดู Run Run เฮ้ยมิกกี้ อันนี้วิ่งแบบวิ่งแบบสั่นมากๆเลย ไม่รู้กันสั่นเป็นไง แต่ว่าคุณภาพของกันสั่นมัน ทุกคนเห็นไหม ความ contrast มัน สีมันจะแปลกๆอ่ะ มันจะมีความ sharpness แปลกๆแบบ อ่ะ เดี๋ยวตัดภาพอันนี้เป็นเลนส์ wide อันนี้ หนึ่ง เอ็กซ์ มันก็ detail แหละ แต่มันมีความแปลกๆ อาจจะเป็นที่แสงแดดด้วยไหมอันนี้ในร่มสิ ในร่มก็ เออเราไปเปิดกันสั่นใน setting อันนี้กล้องหน้า เดี๋ยวเราลองวิ่ง กล้องหน้าโอเคกว่านะ ไม่รู้ว่าแต่ว่าเราไม่รู้มันกันสั่นขนาดไหน ตอนนี้วิ่งอยู่ มิกกี้ เดินปกติสิ อันนี้กันสั่นเปิดอยู่นะ เดี๋ยวเราลองแบบไม่เปิดว่าดูคุณภาพมันจะต่างกันไหม อันนี้เราปิดแล้วใน setting ไม่ต่างนะ หรือเปล่า ไหนลองวิ่ง วิ่งวิ่งวิ่ง อันนี้ปิดกันสั่นนะทุกคน ตอนนี้เป็นสามสิบเฟรมแล้วเราปิดกันสั่นละ เดี๋ยวเราจะลองวิ่งดู วิ่งวิ่ง อันนี้กันสั่นปิดแล้ววิ่ง ไม่รู้อ่ะ ต้องไปดู ต้องไปดูไม่แน่ใจเหมือนกัน Hi are you going there? ว่าจะชมวิวซะหน่อย มีคนมาพอดี วู้เชงเลย ไปชมข้างล่างแล้วกัน คือถ้าถ่ายแบบนี้มันก็จะมีข้อจำกัดไง ก็จะได้แค่ thirty frame per second ถ้าเหมือนเราจะใช้ฟุตของเลนส์วายหรือว่าเลนส์ tele tele telo อะ <laughs> อะไรวะ เทเลทับบี้ ถ้าใช้เลนส์กล้องหน้านะ มันก็จะได้แค่ สามสิบ เฟรม ซึ่งเราจะมาทำ slow-mo มันก็จะอาจจะแบบไม่ได้ภาพที่ smooth เท่าไหร่ ดังนั้นก็ถ่ายแยกก็ได้ <laughs> ถ้าจะเป็นแบบบีลง B-roll มือก็ต้อง control หมา อีกมือนึงก็ <laughs> ต้องถ่ายวิดีโอ โอ้ชีวิตลำบากจัง ไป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 ยูทูบเบอร์ก็อยากจะเป็น หมาก็ต้องเดิน ถุยชีวิต แต่ถ้าถามวิธี vlogging นะรถว่าไอตัวดูวิดีโอเนี่ย มันก็ยังคงความมีประโยชน์มากๆ เพราะว่าบางทีเราก็อยากได้สองฟุตอะเนาะ มาโปะแปะกัน นี่ทุกคนวิว วิวจากบ้านเรา ฝั่งกระนู้นคือ downtown ทุกคน เดี๋ยวเรามาทดลองกล้องดีกว่า เดี๋ยวเราจะทำ screen record ด้วย วันนี้อากาศดีเลยฟ้าโปร่งปกติจะเห็นภูเขาด้วยนะ Break Mountain แต่ว่าวันนี้โดนเมฆบัง เสียดายจัง ถ้าเรา screen record แล้วก็เปิดกล้องอ่ะ มันไม่สามารถเปิดให้เห็นตัวไอเนี่ยกลมๆน้อยๆอ่ะ มาเรามาทดสอบกล้องกันดีกว่าทุกคน นู่น downtown ปกติขับรถขับรถจากที่บ้านเราไป downtown ใช้เวลา สามสิบ นาทีนะ แต่เราสามารถเห็นได้จากตรงนี้เลย อ่ะเดี๋ยวเราทดลองจากนี้ก่อน หนึ่ง เอ็กซ์ ไหนห้าสิบเมกสิ สองร้อย มันจะแยกออกไหมวะ สาม เอ็กซ์ ห้า เอ็กซ์ สิบ เอ็กซ์ ต่างกันไหมวะ อันนี้ไม่รู้จริงๆอ่ะ สามสิบ เอ็กซ์ ได้ถึงแค่ สิบ เอ็กซ์ แต่ว่า สามสิบ เอ็กซ์ เนี่ย ไม่สามารถถ่ายแบบ full resolution จะจัดได้อะทุกคน อันนี้อ่ะยิงร้อยเลย คือเห็นเลขอะทุกคนดูจากตรงนี้สิ คือเราไกลขนาดนี้เลยนะ ไหนดูดาวเทาสิ ดูดิ ตึกตรงนู้น อ่ะถ่ายดูดิ อันนี้ ร้อย เอ็กซ์ มันก็ไม่ได้แบบขนาดนั้นนะนะ แต่ว่า AI มันจะประมวลให้ ปึ้งหนึ่งสองสาม มันไกลอะเนาะ แต่ทุกคนนึกภาพดูเราอยู่ตรงนี้แทบจะมองไม่เห็นเลย เอาเรือนู้นดีกว่า มามิ รู้แล้วครับ รู้แล้วครับ อันนี้ประมาณ สิบเจ็ด เอ็กซ์ ทุกคน เนี่ยมันก็จะ AI มันก็จะทำงานให้ชัดขึ้น เห็นไหมรถอ่ะเออหมาเห่าละไปดีกว่า เป็นวิดีโอ ซูมได้มากสุด ยี่สิบ เอ็กซ์ จื้อไหนถ้าเราถ่ายรูประหว่างถ่ายวิดีโอ คุณภาพจะเหมือนกับถ่ายรูปไหม ไปเดินมาเสร็จแล้ว วุ่นวายมาก ตอนนี้ใช้โทรศัพท์ไปทั้งหมด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเรากินข้าวกันดีกว่า ข้าวกลางวัน เมื่อเช้ากินน้ำตาล เยอะมาก ทุกคนนี่คือแสงธรรมชาติ นี่เราใส่ฟิลเตอร์หน้านัวหรือเปล่า ไม่แน่ใจ ใส่ป่าวะเหมือนไม่ได้ใส่เลย เดี๋ยวดูดิ โอ้ เราไม่ได้ใส่ฟิลเตอร์หน้านัว ไหนดูใส่ฟิลเตอร์ซิมันจะเป็นยังไง มันไม่ให้ใส่ เพราะว่าเราใช้ โฟร์ เค ถ่าย ถ้าเป็น Full เอช ดี เราใส่ฟิลเตอร์ได้ เฮ้ย ทำไมเรารู้สึกแบบ หกสิบ เฟรม vlogging มันดีกว่าวะ <laughs> มันคือมันมีความ stable กว่าไหม มันไม่ delay อันนี้ที่แสงแบบแสงจะสว่างกว่านิดนึง ตรงบันไดมันมืดนะ ตรงบันไดหน้าหน้าสวยกว่าเยอะเลย เห่าแล้วนะ นี่ เอากินดีๆ หมาเนี่ยยิ่งกว่าลูกอีก เธอเกาหลีเกาใจมาก ดูหน้าฉันสิ เนียนมาก อืม แปลกไหมสี อันนี้เราใส่ฟิลเตอร์ด้วย ปกติอ่ะเขาให้ใช้ frame rate แบบ สามสิบ เฟรม ยี่สิบสี่ เฟรมเวลาพูดอะแต่ทำไมเรารู้สึก หกสิบ เฟรมมันดีกว่า ไม่แน่ใจเพราะว่าเราต้องไปเช็คดูอีกทีว่ามันดีกว่าไหม แต่ก็คือหน้าอันนี้หน้าสดไม่สดจริง ไม่ได้ใส่รองพื้นแต่ว่าใส่แป้ง แต่ตอนนี้แป้งก็เอาไม่อยู่แล้วหน้ามัน มึงช่วยกินดีๆได้ไหมเมื่อกี้กูรำคาญมากๆเลย เอาเลยเอาเลย เห่าแรงนะเป็นสามสิบเฟรมสิ สามสิบ เฟรมมันก็ไม่ได้ delay นะ อันนี้ โฟร์ เค สามสิบ เฟรม อันนี้ Full เอช ดี หน้านัวระดับ แปด เอาฟิลเตอร์ออกแล้ว ถ้าอยากได้เกาหลีเกาใจก็ต้องใส่ฟิลเตอร์นิดนึง เอ๊ะ สายตาเรามัน adapt กับ โฟร์ เค เยอะไปหน่อยไหม ทำไมเราเห็น เอช ดี เป็นแบบไม่ชัดเลยอะ ก็ถ้าจะ High Resolution ก็จะมีข้อจำกัด คือถ้าจะเอา Auto Tracking อ่ะ มันก็จะมีข้อจำกัดทุกคน ได้แค่ สามสิบ เฟรม จะเป็น Full เอช ดี หรือว่า Ultra เอช ดี ก็ได้ แต่ถ่าย แปด เค ไม่ได้ มันก็มีความแบบซูมเข้าซูมออกเงี้ยหรอ ไหนเลย มันตามลงมาไหม ก็ไม่เชิงตามนะที่พูดแบบ เคยตามนิดๆตามนิดๆ ถ้ามันเป็นแบบหมุนได้ก็อาจจะตามเยอะกว่านี้ป่ะ ฉันทำอะไร <laughs> มันก็ทำให้วิดีโอดูมีเมเทมากขึ้นนะคะ เมื่อกี้ tracking แบบ Full เอช ดี นี่ เอช ดี ก็ไม่แย่นะ จริงๆ เอช ดี quality มันก็โอเคนะเราว่า ทำอะไรวะเนี่ย จะได้กินไหมข้าวไปกินข้าวดีกว่า อาหารกลางวันคนตอนนี้แบตก็ยังคงเหลือประมาณ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์แต่ใช้ไปแล้ว ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ทุกคนเราลืมอะไรรู้ไหม เราลืมถ่ายโหมด Portrait Video Portrait ก็ได้แค่ สามสิบ เฟรมนะคะ ถ่ายได้ maximum ก็คือ โฟร์ เค อันนี้เป็น Ultra เอช ดี วัน เอ็กซ์ ทู เอ็กซ์ ถามว่ามันเก็บรายละเอียดได้ไหม มันก็ก็พอทนนะ อันนี้ไม่ใช่ เอช ดี นะ เป็น Full เอช ดี เป็นแบบ Circle Blur ไม่ค่อยต่างเท่าไหร่ อันนี้เป็นแบบขาวดำ Color Point ปรับเข้มได้อย่างงี้ Glitch ทำไมฉันต้องใส่ sound effect ด้วย ถ้า Pro Video มันก็จะต้องแบบปรับไงทุกคน adjust เองแต่ว่ามันก็จะปรับสีปรับแสงปรับโฟกัส ปรับอะไรอย่างเงี้ย feel pro แต่นี้เป็นกล้องหน้าเราไม่ได้ทำอะไรเลย เราคลิกแล้วมันก็เป็นแบบนี้automatic เดี๋ยวเราจะตัดเล็บหมาก่อน ตอนนี้แบตเหลืออยู่ที่ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ใช้ไปแล้วทั้งหมด หกสิบห้า ยังไม่ถึงร้อยใกล้ละ ขณะนี้เหลือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ทุกคน เราจะต้องชาร์จแล้วเพราะว่าเครื่องมันบอกว่าแบตคุณเหลือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์คุณต้องชาร์จแล้ว เราจะชาร์จตามที่เครื่องมัน recommend นะคะ ใช้ไปทั้งหมด แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว เป็นการชาร์จครั้งที่หนึ่ง หลังจากที่ใช้มาทั้งวัน มืดแล้วทุกคน ตอนนี้เราชาร์จครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะ ชาร์จตั้งแต่ สี่โมงห้าสิบเอ็ด ตอนนี้ หกโมงเก้านาที ก็ประมาณชั่วโมง สิบห้า นาที เป็นสายแบบ super charge ที่มันชาร์จช้าอาจจะเป็นเพราะว่ารถใช้โทรศัพท์ด้วย ระหว่างที่เราชาร์จอยู่รถก็เช็ควิดีโอ มีตอนนี้มีประมาณทั้งหมด หนึ่งร้อยเก้า วิดีโอ ซึ่งรถก็เช็ค <laughs> งงงั้นไม่คิดว่ามันถึงนะ ร้อยเก้า วิดีโอ แล้วก็เช็คดูว่าอ่ะวันนี้เราคุยอะไรเป็นบ้าง ทั้งหมดทั้งมวลก็คือแบบไม่รู้ว่าจะมีสาระหรือเปล่านะ แต่หวังว่าคลิปนี้อาจจะเป็นประโยชน์กับหลายๆคน เพื่อทดสอบดูว่า มามีคุยโทรไอ้นี่อยู่ไง vlogging อยู่ ขอเวลาแป๊บนึง หมาก็กวน ก็จะได้ดูว่าคุณภาพของแต่ละโหมดแต่ละฟังก์ชันเป็นยังไง เนี่ยถ้าตอนกลางคืน กล้องหน้าก็จะ feel นี้ อันนี้มืดนะ มืดมืด อันไหนดูกล้อง กล้องหลังสิ กล้องหลังก็ชัดนะ noise ไม่ค่อยมีเห็นไหม อาจจะมีตรงนั้นมืดๆนิดหนึ่ง detail ดีอยู่นะ หน้ามันไม่สบอารมณ์มากหน้าแบบ มันเป็นอะไรแล้วลูกเอ้ย มันเป็นอะไร หนูจะร้องทำไมคะ ก็คือตั้งแต่ใช้มาทั้งวันเนี่ย รู้สึกว่าสิ่งที่อยากให้มันมีก็คือ อยากให้มันสามารถปรับ setting อะปรับค่า setting ได้ในระหว่างที่เรากำลังอัดวิดีโออยู่ เพราะบางทีแบบเราลืมเงี้ย สมมติเราลืม อันนี้มันน่าจะเป็น หกสิบ เฟรมนะ ถ้าจำไม่ผิด เป็น สามสิบ เฟรม เราก็ต้องกดหยุดวิดีโอ แล้วเราก็ไปดูว่า เอ๊ะ เมื่อกี้กูเซตอะไรวะ รู้สึกว่ามันจะง่ายกว่า ถ้าเกิดว่าสมมุติเรากดอัดแล้ว เรารู้สึกว่าฉันอยากจะเปลี่ยนโหมด ฮัลโหล ไปทางไหนล่ะ เธอ ปรับได้แค่แสงเนี่ย ปรับได้แค่แสงมืด แสงสว่าง มืดสว่าง มันได้แค่นี้ทุกคน คือเรารู้สึกว่ามันน่าจะว้าวกว่านี้ถ้าเกิดเราสามารถแบบ setting ในระหว่างที่เราอัดอยู่ได้ ก็มันมี AI แล้วมันน่าจะทำได้ไหมอ่ะ ก็ถ้ามันไม่มีให้ปรับในระหว่างที่เราอัดอะอย่างน้อยให้มันโชว์หน่อยว่าตอนนี้ค่า setting อะกูเซตอะไรไว้อะไรเงี้ย ให้โชว์ในหน้าจอในระหว่างที่เราอัดอะไม่มีไม่มีบอกอะไรเลย ในหน้าจอมีแค่บอกว่าเวลาเท่าไหร่กับปรับแสงแค่นั้นอะมันไม่ได้แย่เลยทุกคน มันเป็นโทรศัพท์ที่ดีเครื่องหนึ่งเลย ส่วนรูปถ่ายเนี่ย โอเค ทุกอย่างเลนส์ทุกอย่างมันจึ้งอยู่ละ แต่โรสรู้สึกว่าถ้าถ่ายแสงแสงซะส่วนใหญ่ที่โรสชอบอะจะเป็นของ portrait มากกว่า เราชอบสีของ iPhone ซึ่งมันจะมีความ cool กว่า warm แต่ warm เราก็ชอบ แต่ว่าเรารู้สึกว่าเวลาเราเห็น Instagram ของชาวบ้านอะเรารู้สึกเราชอบโทน cool มากกว่า warm แล้วเราก็ชอบ portrait นี้เป็น combination ระหว่าง warm กับ cool blend ด้วยกันทุกคนอย่างที่เราบอก มันก็ถ่ายรูปดี แต่ว่าในโทนแสงบางมุมอะบางแสงถ้าแสงมันเหลืองมาก ไม่ได้เป็นสีที่เราต้องการอะ anyways ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนอาจจะเห็นภาพมากขึ้น ถ้าเกิดว่าชอบ ถ้าเกิดว่ารู้สึกว่ามีประโยชน์ แล้วก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้รถด้วยนะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้รถด้วย เพราะว่ากำลังใจของทุกคนนะการกดไลค์กดแชร์กด subscribe ของทุกคนเนี่ย มันจะช่วยทำให้รถอะมีกำลังใจในการทำคลิปมากขึ้น ก็ขอบคุณทุกคนที่ช่วย support นะคะ คลิปเนี้ยก็ตั้งใจ vlog เพื่อที่จะให้ทุกคนเห็นภาพว่า real footage ของตัว S twenty-four Ultra มันเป็นยังไง โอเค ไปละทุกคน vlog วันนี้ see you bye bye เย้ ในที่สุดทุกคนเราก็ใช้ไปทั้งหมด หนึ่งร้อยสามเปอร์เซ็นต์วันนี้ finally ฉันจะได้ไปนอนสักที <laughs> เป็นการใช้โทรศัพท์ทั้งวัน